จ้ะ นี่จ้ะทุกคน เบี้ยน้อยๆ หลายหลายแน่ อุ้ย ตาสะออนคักแน่นะ โอ้ย ตาเสียดาย บ้านใกล้ๆ สิลักมาจอบอยู่ดอก อันนี้บ่ได้อยู่ใกล้จ้ะ อยู่ไกลกับบ้านนะ จ้ะ น้อยๆ ก็เก็บเอา เมื่อกี้เห็นตรงนี้ มึงเนี่ย นี่ก็เป็นนั่นอยู่จ้ะทุกคน เก็บมาได้ส่ำนี้น่ะ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วจ้า พากันมาย่างเล่น แต่ว่าเห็นอะไร เห็นเห็ดมันปูจ้าทุกคน เห็ดมันปู นี่ นั่น เห็ดมันปู <laughs> จ้ะ อยู่ข้างทางนะ นะ จะมีหมู่อีกบ่ เก็บบ่ มีหมู่ อันมันน้อยโพดเอาไว้หั่นละ จะมีหมู่ให้เก็บอีกบ่จ้าทุกคน ย่างเล่นนำกันจ้ะ ย่างเล่น เห็นเห็ดมันปู จะมีเพื่อนอีกไหมเนี่ย ค่ะทุกคน เห็นอีกดอกหนึ่ง ย่างมาเห็นอีกดอกหนึ่ง เห็ดมันปูจ้ะ มันปูสวยๆ ได้ มีอีกบ่ ทุกคนเห็นแล้ว เห็นแล้ว แต่ว่าหลายอยู่ แต่ว่ามันน่ะใหญ่ ฮอยคนเหยียบแม่ โอ้โห คุณจ้าทุกคน มันน่ะใหญ่ ฮอยคนเหยียบก่อนมาละ นะ นี่ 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 ได้อยู่จ้า พอได้อยู่ นี่ ตีมึงเนี่ย โอ้ย เป็นเชือกเขาพุ่นจ้าทุกคน เชือกเขา นี่ นี่ นี่จ้ะ ถุงก็บ่ได้เอามา ถุงก็บ่ได้เอามา พุ้นน่ะ ยังน้อยอยู่ ให้เขาเหยียบ โอ้ นี่จ้ะทุกคน นี่ พุ้นน่ะ เบี้ยน้อยๆ เห็ดมันปูจ้ะ โอ้ย น้อยหลายก็เอาล้อไว้นี่ล่ะ บ่พ้อดอกใหญ่ๆ จ้ะ พ่อลูกเขาลงไปฮอดพุ้นแล้ว <laughs> ก่อยข้าง เบิ่งแต่เห็ด ไปฮอดนู่นแล้วนู่น จ้ะทุกคน นอกจากเห็ดแล้วยังมีบลูเบอร์รี่ป่าพร้อม บลูเบอร์รี่ป่า ชิมกัน เปรี้ยวๆ หวานนิดๆ ว่ามันเห็นอีหยังเหลืองๆ โอ้ แม่นจ้ะทุกคน ว่าเขาบ่น่ะใหญ่ เฒ่าละ <laughs> บ่ทันน่ะใหญ่แต่ว่าเฒ่าละ มึงไง นี่พันน่ะใหญ่ พันน่ะใหญ่ จ้ะ โอ้ย เชื่อเขาแม่จ้ะทุกคน มึงแน่ นี่ คุณน่ะ มันน้อยโพด <laughs> น้อยจนบ่มีหยังเก็บ ฮอยมีคนมาเก็บด้วยนี่ ฮอยกระเจ้าปาด <laughs> ได้ แม่ เบิ่งอันนี้จ้ะ เบิ่งอันน้อยๆ เล่า เฮ้ย เดี๋ยวน้อยๆ เล่า ไม่เจอดอกใหญ่ๆ นะ จ้ะทุกคน มันหลายอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่น่ะ เป็นน้อยๆ หนึ่งตรงนั้นน่ะ นี่ เห็นไหม น้อยๆ นี่ น้อยคัก ทุกคน พ้ออีกแล้ว แหม เปิดมอดขึ้นมา บ่ใหญ่ <laughs> บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็เก็บมันน้อยๆ นี่แหละ ว่าได้เก็บมันแล้ว นี่ ฟ้าก็ครึ้ม ก็จะมันมืดๆ นี่ฟ้าครึ้มจ้ะทุกคน เบิ่งถุง ถุงใส่เห็ด <laughs> ถุงบ่มีติดรถมาจักอัน ไปเซาพ้อถุงอันนี้ เอาติดมาจ้ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม มาพ้อหม่องแล้วแล้ว พวกนี้พี่ เดี๋ยวพี่ จ้า วันหน้า วันหน้า พ้อหม่องแล้วแล้ว กำลังสิย่างกลับจ้ะ พี่หม่องหนึ่งจ้ะ หั่นน่ะ หั่นน่ะ เก็บจ้ะ เก็บ เก็บจ้า พี่ เราอยู่ใต้มด ใต้นั่น ใต้มด ว้าย ว้าย <laughs> สีนี้อะไร Har du funnet noe?
Nej.
ฝรั่งน้อยมานำแม่แล้ว ผู้น้อยไปนำพ่อ
Her. Her.
โอ้ย เพิ่นฝรั่งน้อยพ่อ
Er de for små?
เออ det er godt nok.
Hvad med den her? Nej, den er flækket.
Ja. อุ้ย จ้ะ เห็นบ่ ฝนก็ตกแล้ว <laughs> ว่างหันครึ้มซื่อๆ วันนี้ตกแล้ว พุ้นน่ะ อยู่ใต้มด ผังเราไว้คือเก่า จะเก็บก่อน จ้ะ เห็ดมันปู พุ้นน่ะ โอ้ย จ้ะ เก็บ พุ้น นำทางก็มีอีก เดี๋ยว จ้ะทุกคน
En svamp?
นี่
Her, mor.
Ja, bare put i pose. Kan du det?
Ja. Er det sådan en her pose?
<laughs> Vi har kun en at finde i bilen.
Og så tog du den.
ลูกถามว่านี่บ่ถุงเธอวะนะ มีอันเดียวอยู่ในรถที่หา ได้
Kan du bruge den her?
บ่ได้เอาติดรถมาฮะ นี่เดี๋ยวฟสโม
Okay.
จ้ะเกิดน้ำซอกเนี่ย มาสิแค่น่ะคนรอมาเก็บเห็ดน้องอย่างมาสิกัน สิดูสินี่กันนะ
Har du noget sort på din tand?
จ้ะ Jeg tror, det er noget, er det ikke fisk æg der?
Tror jeg. Ned til tissemanden.
Jeg kan må se. อันนี้ก็ก้นรอหน่อยนี่ไป
Skal vi gå ned til tissemanden?
Skal ikke til tisse, mor.
Jo.
Skal vi fremad? Kom.
Ja. Vil du se mig kaste, hvor langt jeg kan kaste, mor?
Ja.
Se.
Ja. Må se her også.
Du øver mig. Ej.
นี่เริ่มเฒ่าจ้าทุกคน เจออะไรเนี่ยโอ้เนี่ยน่ะแม่โอ้ออกมาหารถแล้วจ้าทุกคนมึงแน่แน่แน่น่ะนะป๊าด
Hvad med indeni? Må jeg se? Hvad med indeni? Må jeg se den? Må jeg se? Hvad med indeni? Må jeg se? Der kører bilen i dag. Der kører bilen i dag.
ฮะจ้ะนี่จ้ะทุกคนเบียร์หน่อยๆหลายหลายแนววิตาสะอ่อนคักแน่น่ะโอ้ยแต่เสียดายบ้านใกล้ๆสิรักมาจอบอยู่ดอกอันนี้บ่ได้อยู่ใกล้จ้ะอยู่ไกลกับบ้านนะอืม จ้ะ น้อยๆ ก็เก็บเอา เมื่อกี้เห็นตรงนี้ แม่นี่ก็เป็นนั่นอยู่จ้ะทุกคน เก็บมาได้ส่ำนี้น่ะ จ้าทุกคน พวกก็จะพากันไปต่อแล้ว หาเห็ด ได้เห็ดอะเจาะอยู่ <laughs> ก็จะว่าไปผัดใส่เนยก็แซ่บจ้าทุกคน ได้แค่นี้ล่ะ จ้าทุกคน ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพาเลาะพาเที่ยวใหม่จ้า หม่องที่ไปมาเมื่อกี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย